อยู่กับช่อง Sale Pick กี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่ปรึกษาการขายของสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นี่เองค่ะ วันนี้ด้านหลังของปิกกี้นะคะ ก็เป็นเจ้าตัวรถรุ่นน้ำมันนะคะ Xpander Cross นะคะ ปี 2023 นี่เองนะคะ ราคาอยู่ที่ 946,000 บาท เราก็ยังมีพร้อมส่งมอบและมีโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบินตรงมาจากจังหวัดพัทลุงเลยนะคะ เพื่อที่จะมารับรถเจ้าตัว Xpander Cross 2023 นี่เอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ จะเข้าไปรับชมแล้วพี่จะพาไปชมรีวิวนะคะเดี๋ยวฝากกันช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sale Pick กี้ด้วยนะคะ ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับเจ้าตัวคันนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าลูกค้ามีการตกแต่งอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็คืออย่างเช่นพวกชุดแต่งสเกิร์ตแบบนี้รอบคันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นตัวหนังสือ Xpander Cross สีดำนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ดูสวยดูมีสไตล์มากเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟแบบ LED มาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น 2023 นี่เอง แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตของวิชั่นนะคะ งานนี้บอกได้เลยว่าสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญงานของเขาดีไซน์มาด้านข้างแบบนี้จะมีไฟ daylight ไฟ daylight ของเขาด้านข้างนะคะ จะเป็นไฟสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้แล้วค่ะ แล้วก็โทนของเขานะคะ จะเป็นโทนสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดกับตัวรถให้ดูรถเป็นเรียบหรูและดูแพงมากๆเลยค่ะ ในส่วนของฟิล์มนะคะ รุ่นนี้นะคะ ได้ใส่ฟิล์มขนาด 80 รอบคันนะคะ เป็นฟิล์มของ Hi-Kool Bauer Ceramic นะคะ เรารับประกันคุณภาพยาวนานให้ถึง 7 ปีกันไปเลยค่ะสำหรับเจ้าตัวฟิล์มนะคะ แล้วส่วนด้านข้างของเจ้าตัวรถนะคะ ก็ที่แน่นอนค่ะ Xpander Cross 2023 ของเรานี่เองนะคะ ก็มีในส่วนซุ้มล้อจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้อแม็กดีไซน์ขนาดขอบ 17 นะคะ รุ่นนี้ลายแบบ two-tone นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นกาบด้านข้างที่มาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนชุดแต่งสเกิร์ตนะคะของ Vision ก็จะยาวมาถึงด้านล่างมีโลโก้คำว่า Vision นะคะ งานนี้เขาจะดีไซน์แบบว่าเป็นสีกาไฟนะคะ สีสวยและดูเด็ดสะดุดตามากเลยค่ะ แล้วก็ได้มีการใส่ rack หลังคานะคะ งานของ Carry Boy นะคะ ตัวนี้นะคะขนาดงานนะคะ100คูณ160 นะคะ รับประกันคุณภาพให้ด้วยงานแท้จากโรงงานให้เลยนะคะ สามารถแบกของแบกน้ำหนักได้ถึง100ถึง80 กันเลย ติดกันศาสตร์ทั้งหมด4ด้านให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ใส่เบ้ามือนะคะ เบ้ามือ Kevlar นะคะ เบ้ามือแบบประกบนะคะ ก็คือเบ้ามือเต็มแบบนี้เลยนะคะ ก็เลือกติดตั้งให้กับลูกค้าค่ะของด้านหลังนะคะ ที่หน้านั้นค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็มีสปอยเลอร์หลังมาจากโรงงานให้แล้วมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้มีกล้องถอยหลังนะคะ มีเส้นกระระยะมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังแล้วมีการใส่ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ เป็นของงานวิชั่นนะคะ งานนี้นี่เองนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าชุดแต่งวิชั่นของเรางานนี้นะคะ บอกว่าเรียบหรูสวยดูแพงมีสไตล์ค่ะ และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ปิ๊กได้มีการติดตั้งนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าเรารับประกันคุณภาพให้ 2 ปีกันเลยนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะคะ เปิดง่ายสบายมากๆเลยค่ะ เป็นโช้คนะคะก็บอกใหญ่นะคะ ประกันให้ 2 ปีกันเลยค่ะ แล้วก็คุ้มครองประกันฝาท้ายให้ถึง 1 ปีกันไปเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวประกันค่ะ ที่สำคัญโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะปิ๊กได้จัดโปรโมชั่นจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะ โปรใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9,900 บาทนะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่งแบบนี้ไปเลยค่ะ จัดเต็มจัดหนักแบบนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนลดพิเศษมากมายนะใครที่สนใจหรืออยากได้รถนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางของปิ๊กกี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อด้านล่างเดี๋ยวปิ๊กทิ้งไว้ให้เนาะเบอร์โทร 0614641824 นะคะ หรือ ID Line ติดต่อปิ๊กนะคะ PICK5335 นะคะ ใครที่กำลังมองหารถสวยๆนะคะ อย่าลืมนึกถึงเซลปิ๊กกี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.